พี่เต๋อมาแสดงความยินดี
ไหนบอกอยู่ได้ไง
พี่เต๋ออยู่
ได้
พี่เต๋อมาแสดงความยินดี
ได้ครับได้
ครับ
ผมก็ยืนฟังไหม ครับใช่ใช่ครับ
รายการอะไรครับ
เปรี้ยวปากเช็คอินครับผม
เกลียดอะ
ครับเราต้องอยู่คู่กัน ไม่ผมอยู่ตรงเนี้ยผมอยากฟังด้วยเหมือนกัน ครับ ไม่มีครับอ๋อไม่ผมอยากรู้เหมือนกันถามดู ครับ ครับใช่ใช่ครับ
คือวันนี้เราถ่ายเปรี้ยวปากค่ะ แต่บังเอิญถ่าย2เทปแล้วเป็นวันที่รถติดมาก ก็จะเสร็จช้ากว่าปกติค่ะ ก็เลยเราสองคนมาถึงก็งานเลิกพอดีค่ะ
เกือบเลิกเกือบเลิก
จริงๆไปบางพลีก่อนค่ะ เทปแรกบางพลี เทป2เมืองทองค่ะ
แต่ก็ตั้งใจมาแสดงความยินดีเนอะ
คือเราสั่งดอกไม้ไปแล้ว เราไม่อยาก cancel
นี่ตอบสไตล์พี่จอยมาก
อันนี้ความจริงใช่ไหมคะ
ค่ะ
อันนี้ความ
ยังไม่ได้สำเร็จเลยยังไม่ได้สำเร็จเลยฮะ
ก็คือ เป็นจุดเริ่มต้นของการทำธุรกิจนะคะ จริงๆก็ต้องยินดีด้วย คือจะว่า คือคนรุ่นใหม่ทำธุรกิจเร็วอะจะว่าคือมันก็จะประสบความสำเร็จได้เร็วค่ะ ก็จะเป็นประสบการณ์ค่ะ
โดนงัดไปแล้วรอบหนึ่งนะ รู้ใช่ไหม
อะไรนะ
โดนงัดไปแล้วรอบหนึ่งนะ
อ๋อ ได้อ่านตามข่าว
มีอะไรขอคำปรึกษาไหมคะ
ได้คืนมาแล้วนี่ฮะ
เดี๋ยวพี่จอยเคยโดนงัดเหรอ
ฮะ
พี่จอยเคยโดนงัดก่อนเหรอ
ไม่เคยอะไร
แล้วพี่เต๋อเคยโดนงัดปะ
ไม่เคยนี่คือแช่งกันหรืออะไร
เดี๋ยว
อะไร
เติมมีอะไรให้คำปรึกษาไหมคะในฐานะเคยทำธุรกิจ
อ๋อครับ ก็คือถ้าเวลาโดนงัดเนี่ยเราควรจะ อ๋อเรื่องธุรกิจเหรอเรื่องธุรกิจก็จริงๆก็ต้องแบบทุ่มเทมีเวลาให้มันนะ
ครับ
ก็จะดีแต่ว่าอเล็กทุ่มเทอยู่แล้วแหละพี่เชื่อ ธุรกิจอเล็กจะไปได้ดี
ผมไม่ชอบตอนพี่จริงจังเลยอะ
อ้าว จะให้เล่นๆเหรอ
แต่มันก็ดีแต่มันก็ดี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 แล้วเราปิดไปแล้วฮะของพี่เต๋อ
แต่ดี เฮ้ยผมลองหน้านะ
ไม่ใช่แต่ว่าร้านเค้กเต๋อขายดีแต่ว่าพอ่ดีพี่งานละครเยอะ
ใช
ไม่มีคนทำ
วันนี้หลายคนลุ้นมากค่ะว่าจะเห็นพี่จอยมาหรือเปล่า
ค่ะ ก็คือต้องมาอยู่แล้วค่ะ เป็นการร่วมแสดงความยินดีจริงๆ คนทุกคนที่จอยรู้จักนะ ถ้าเกิดเปิดธุรกิจอะจะมีความรู้สึกว่าเราอยากไปร่วมแสดงความยินดี เพราะจอยถือว่ามันเป็นก้าวที่สำคัญจริงๆของทุกๆคน คือเราเข้าใจแหละว่าเกิดเปิดร้านเราก็ต้องอยากประสบความสำเร็จ ก็อยากจะมาร่วมยินดีอยู่แล้วค่ะ
ดีใจไหมดีใจไหมคะดีใจไหมคะ
ดีใจครับเพราะว่าจริงๆเรา
ที่จอยมา
ดีใจด้วยที่พี่จอยมาดีใจที่พี่เต๋อมาด้วยเพราะว่าจริงๆเราเป็นคนเพื่อนน้อยครับผมแล้วก็มีเพื่อนเวลามีแบบเนี่ยเพื่อนดาราเดินมาคนหนึ่งเราจะดีใจมากเรารู้สึก happy มากเพราะจริงๆอย่างที่พี่จอยพี่เต๋อเห็นก็ข้างในก็มีแค่เคนโอเกต
นับไปเริ่มเยอะเหมือนกันเริ่มเยอะเหมือนกัน
ปราง แค่นี้เอง
เริ่มเยอะ
4-5 คน
ตอนแรกเลยเล็กก็ลุ้นเหมือนกันว่าพี่จอยจะมา
คิดลุ้นว่าจะมาทันหรือเปล่าครับผมเพราะว่ารถมันติดมากวันนี้สุดท้ายก็ทันเนาะ
พี่จอยก็ทราบใช่ไหมว่าคนก็อาจจะต้องจับตามองนะว่าวันนี้มาแสดงความยินดี
อ๋อใช่ค่ะ ก็เลยพาเต๋อมาด้วยค่ะ
อ้าว มีอะไรจะพูดไหมคะ
ยังไงเรา หมดเวลาแล้วตัวประกอบก็ยังใช่อ๋อ ไม่คือจริงๆตั้งใจมายินดีกับเล็กอยู่แล้วด้วยครับ
เออ
คือเล็ก
นี่งอนด้วยตอนแรกไม่ชวนงอน
ใช่ เล็กไม่ได้ชวนแต่ก็มาชวน
คู่ไหนกันเนี่ย
ครับ ไม่คือจริงๆก็เหมือนแบบสนิทกับเล็กอยู่แล้วตั้งแต่ตอนหล่อมากๆนู่นอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็พอเขาประสบความสำเร็จก็รู้สึกดีใจทุกวันนี้พี่ถือว่าประสบความสำเร็จในขั้นแรกแล้วนะ แต่มันยังไม่ที่สุดมันต้องมีไปอีก
ครับ ครับ
ก็ขอแสดงความยินดีกับ Monster Beef ด้วยนะคะถ้าเกิดว่าอยากให้สำเร็จคนต้องมากินเยอะๆค่ะที่ซอยสุคนธสวัสดิ์30ค่ะ
ครับ โอ้
ข้อมูลเป๊ะมาก
ซอยชื่อซอยอยู่นี้เมื่อกี้พี่จอยชำเลืองไปตรงนู้นแป๊บหนึ่งเห็นปะ
อ๋ออยู่ตรงนี้เอง
คือเราตู้หาไม่เจอไงเรา search Google มาเราจำได้
ครับ
ครับก็ยินดีครับเหมือนแบบเราก็มีความเป็นผู้เป็นคนเกิดขึ้นมาในชีวิตขึ้นมานิดนึงอะไรเงี้ยแล้วก็
ครับ
คือเชื่อว่าเล็กเป็นคนทำอะไรทำจริงจังอยู่แล้วเพราะเป็นคนแบบเหมือนมีแรงเยอะเป็นคนฟิตแล้วก็เชื่อว่าร้านจะประสบความสำเร็จ
ครับ
แล้วก็อร่อยมากๆครับอยากให้มาทานกัน Monster Beef อร่อยจริง
ครับ อ่า
ไหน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 ก็เจอจอยรูปทะเลอะค่ะที่คนเข้าใจว่าไปด้วยกันแต่ว่าจริงแล้วเราไปเที่ยวของเรา
โหคนละจังหวัดเลยด้วยมั้งคะเท่าที่ดูค่ะคือจะไปเที่ยวหัวหินกับที่บ้านค่ะ
ใช่ครับ เล็กไปถ่ายละครที่ระยองมั้งครับ
ค่ะ
แสดงว่าแฟนคลับก็ยังลุ้นเราอยู่
แฟนคลับยังลุ้นอยู่
ก็จริงๆจะว่าน่ารักดีนะคะก็ได้เห็นรูปที่เขาทำอะไรแบบเนี้ยค่ะก็ <laughs> ก็น่ารักดีก็เหมือนไปทะเลอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆแล้วทุกคนทุกความรู้สึกที่ดีจริงๆเราก็ต้องขอบคุณทุกความรู้สึกดีๆค่ะ
สองคนนี้ไม่ได้เจอกันนานยังคะจอยกับอะไรหรือว่าเจอกัน
เจอล่าสุดไว้ครูค่ะ
อืม
ค่ะ
โอเคไหม อะไรอะไรเจ้าของร้านฝากร้าน
ครับผม ไม่ฝากร้านรับฝากร้านปะ ครับผมก็ฝากด้วยครับผมตอนนี้ก่อนหนึ่งต้องขอบคุณพี่จอยกับพี่เต๋อกับพี่จอยด้วยครับผมแล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนวันนี้ครับผมที่มากันเยอะมากๆเลยแล้วก็ฝากร้านครับผม Monster Beef ครับผมสุคนธสวัสดิ์ซอย30ครับผม